พอดีมีเพื่อนเขาเคยมาใช้บริการที่นี่ที่ Aki Clinic แล้วก็เราเห็นวิวัฒนาการว่าเออเพื่อนเราดูสวยแล้วเป็นธรรมชาติมากขึ้นเราก็เลยสอบถามเพื่อนแหละว่าเออจะไปทำที่ไหนมาทำหน้าฉีดอะไรมาบ้างหรือเปล่าแล้วคุณหมอเป็นยังไงมีความน่าเชื่อถือตรงไหนทำไมถึงตัดสินใจมาทำที่นี่ เพื่อนก็เลยบอกว่าคุณหมอเขาค่อนข้างจะมือเบา มีความเป็นกันเองแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดี ก็แบบมาหาข้อมูลในเน็ต ว่า Aki Clinic อยู่ที่ไหนมีกี่สาขา แล้วก็มาดูรีวิวว่าเออ มีคนทำจริงๆเยอะไหมผลตอบรับเป็นยังไงแล้วก็โทรเข้ามาคุยที่คลินิกเราไม่รู้ว่าเราเป็นคนหน้าตอบ หมอบอกว่าขมับตอบแล้วก็แค่แรกมีรอยร่องแก้มแล้วก็แก้มยุบตรงนี้ถ้าคุณหมอเขาจะใช้คำว่าแก้มส้มถ้าคนมีแก้มส้มมันก็จะทำให้หน้าดูเด็กลงดูอ่อนกว่าวัยดูสดใส คุณหมอเขาก็เลยแนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์ ตอนนี้คือชอบทั้งใบหน้าเลยเพราะว่าคุณหมอเขาดูแลและฉีดฟิลเลอร์ให้พี่แบบทั่วหน้าเลยแล้วรู้สึกว่าเออเราดูเราดูไม่เหนื่อย ความประทับใจที่มาทำที่ Aki Clinic คือหนึ่งคือเรื่องของ การให้คำปรึกษาคุณหมอให้คำปรึกษาดีค่อนข้างใจเย็นแล้วก็บอกในจุดที่เราด้อยที่เรากังวลมากที่สุดแล้วคุณหมอก็จะแก้จุดนั้นให้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆมาปรับแต่งอะไรเพิ่มตามที่แบบเราพร้อมหรือเราเห็นสมควรว่าเออเราอยากทำนะคุณหมอจะไม่ยัดเยียดที่นี่จะไม่มีการยัดเยียดการขายของใดๆทั้งสิ้นเลยคือแล้วแต่เราว่าเออคุณหมอถ้าอย่างนี้เราทำแบบนี้ก่อนได้ไหมหรือจะทำแบบไหนก่อน อันไหนผลดีผลเสียต่างกันอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็จะให้คำแนะนำดี ก็เวลาเราถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเราไม่สวยรู้สึกเรามีข้อบกพร่องเราดูมีความเป็นหน้าหมองเงี้ยใช่ไหมเวลาเราไปหาลูกค้าเราก็จะรู้สึกขาดความมั่นใจว่าเอ๊ะที่เขามองหน้าเราเนี่ย เรามีข้อบกพร่องหรือเราแบบมีริ้วรอยให้เขาสังเกตกับการที่ว่าเฮ้ยหน้าเราสวยแล้วหน้าเราเปล่งปลั่งคนมีเสน่ห์ยังไงก็ดีกว่าคนไม่มีเสน่ห์เนอะสวยใสแบบมีเสน่ห์